ธรรมศาสตร์มีอะไรนะ เสรีภาพทุกตารางนิ้ว โอ้โหไฮปาร์คอะไรที่สนามหลวงทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ละคนนะคะมีความสุขที่ว่าโอเคออกไปให้ความรู้ชาวนงชาวนาอะไรยุคนั้น แต่ข้างในเนี่ยของเรา ในวัย 19 ย่าง 20 นั่งไม่ติด นั่งไม่ติดนะคะ มันมีอะไรเนี่ยบางอย่างที่ข้างในเนี่ยทำให้เราเนี่ยแสวงหา เพราะยังไงเนี่ยนะคะ 80 คนก็ถูกยิงตาย ตรงสนามฟุตบอล แล้วเราอยู่ อีกข้างหนึ่งเนี่ยของกำแพงเนี่ยท่าพระจันทร์แค่นั้นเอง ตรงนั้นเขาเรียกสามแยกปากหมา <laughs> Dog Mouth Intersection ถ้าใครเนี่ยลูกศิษย์ธรรมศาสตร์เนี่ยก็จะรู้นะคะ คือเราเข้าใจไม่ได้ เพราะว่าจิตวิญญาณของเราบริสุทธิ์ แล้วเราก็รู้ว่าพวกเพื่อนๆของเราที่ถูกยิงตายก็บริสุทธิ์ คำถามใหญ่มากเลยก็คือว่าทำไมคนดีๆที่มีความตั้งใจดีต่อชาติบ้านเมืองถึงจะต้องมาตายอย่างนี้ ตรงนี้เราเข้าใจไม่ได้แล้วไม่มีใครสามารถที่จะตอบได้ การประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้าว่าท่านก็เกิดกลางดินตรัสรู้กลางดินนะคะ แล้วก็ตายเนี่ยกลางดินนะคะ อยู่กับธรรมชาติเนี่ยตลอดแล้วก็สวนโมกข์สร้างแค่นั้นเองเนี่ยข้างในเนี่ยค่ะดูดไปเลย ดูดไปเลย ยังไงฉันจะต้องไปสวนโมกข์ให้ได้ ตรงนั้นน่ะคือจุดเริ่มต้นของการแสวงหา ที่จะเอาเนี่ยลูกธนูวันนี้ที่เสียบอกหลังจากเหตุการณ์ 14 ตุลานะคะ ให้มันออกไปเพราะมันเจ็บมาก มันเจ็บมากก็เลยเกิดการแสวงหาจนกระทั่งปุ๊บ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 คุณต้องไป ถ้าคุณเนี่ยอยากจะรู้ประวัติตรงนั้นนะคะ มีหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยประมาณ 400 กว่าหน้านะคะ ชื่อเรื่องต้องกระซิบ วัดอุตริมนุสธรรมที่ไม่ได้ตน ได้ยินเนาะ ได้ยินเนาะ <laughs> ไม่ได้ยินเดี๋ยวไปถามนั่นคือประวัติของอาจารย์นะคะ ขึ้นต้นด้วยออ่างอวดอุตริ อวด คำต้องห้ามเดี๋ยวเขาเรียกจับเข้าคุกปราชิกโอ้เขาก็จับเรา <laughs> สึกอะไรไม่ได้ คุณอย่างนี้จะสึกอะไร <laughs> จะปลดอะไรไม่มีอะไรให้ปลดแล้ว แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ แล้วไม่เคยคิดว่าตัวเองเสียสละนะคะ อาจารย์ไม่เคยบอกว่าตัวเองเนี่ยนะใช้ชีวิตอย่างเสียสละเพื่อที่จะให้มีวันนี้ no ไม่เคยอ้างเลย ไม่ได้เสียสละอะไรทั้งสิ้น สิ่งเดียวที่ทำเพราะรู้ว่าในขณะที่ทำที่กำลังเขียนกำลังค้นคว้าอะไรต่ออะไรพวกนี้อยู่ คือเราสร้างพื้นที่ของตัวเอง สร้างพื้นที่เนี่ยของตัวเองที่จะอยู่ในโลกเนี่ยของเรา เพื่อเราจะได้เติมเต็มนะคะ เพื่อเราจะได้หาความสงบนะชั่วสั้นๆเนี่ย โอ้ยแล้วช่วงนั้นเนี่ยนะคะเรียกว่า หลายปีอยู่แต่ตรงนั้นนั่นแหละคือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มไม่มันเป็นผลพวงเนี่ยของการจุดเริ่มต้นตั้งแต่อยู่ธรรมศาสตร์ละตั้งแต่หลัง14ตุลาละ แล้วยิ่งมาแล้วก็มีเหตุการณ์นะคะที่มันเจ๋งๆอ่ะที่ท่าน้ำพรานนกเนี่ย5นาทีนะคะแล้วก็ที่บ้านพรานนกอีก6เดือนตรงนี้คุณต้องอ่านเองคุณต้องตรงนี้คือเหตุการณ์ที่บ้านพรานนกแล้วสภาวะนี้ที่เป็นอิสระอย่างยิ่ง อุทานกับตัวเองว่าโอ้ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ไม่เคยรู้ว่ามีอย่างนี้เหมือนเล็บกับเนื้อเล็บกับเนื้อนะคะซึ่งมันเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยกลายเป็นไข่คน อันนี้แล้วแต่คุณจะไปตีความเรื่องของคุณจะด่าอะไรก็แล้วแต่ฉะนั้น6เดือนอันนั้น ก่อน6ตุลา16ก่อน6ตุลา16พอ6ตุลา16ปุ๊บนะคะ ทั้งที่มีอันนี้ อยู่ในสัญญาขันธ์พอมันกลับมาเป็นไข่เจียวอย่างนี้ เหตุการณ์ที่ อิสระ6เดือนกลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีอะไรจริงอีกแล้ว ไม่มีอะไรจริงอีกแล้ว นะคะกลายเป็นความทรงจำว่าเราเคยมีสภาวะนี้แต่ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ แต่ก็ทำให้ชัดเจนทำให้ชัดเจนแล้วทั้งที่มีเหตุการณ์อันนี้เนี่ยอยู่กับตัวเอง6เดือนพอมาถึง หลัง6ตุลา โหสติแตกเลยคุณ เพราะเราอยู่ในเหตุการณ์ เตรียมที่จะอดอาหารนะดูสิ อายุกันน้อยๆเตรียมที่จะเอาชีวิตไปทุ่มเทกับเรื่องบ้าบอคอแตกอะไรของการเมือง ซึ่งมันสกปรกมากอะเรา innocent มากไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลย นะคะ แต่เทวดาก็ส่งแม่เนี่ยไป เอาลูกกลับมา พอดีไปเจอลูกพี่ลูกน้องโอ้ยอาโกอาโกมาทำอะไรที่นี่จูงอาโกไปหาเราโอ้โหแล้วชายแม่ส่งออกมาตาม ลูกสาวกลับบ้านอีกเนี่ยเราเต้งช่วยอยู่ตลอดเวลา เราเต้งช่วยอยู่ก็ไปหาแม่ ไปดูโทรทัศน์ยังใหม่ๆโอ้โหที่โหดอาจารย์เนี่ยครบรอบอันนี้เนี่ย49ปีใช่ไหม6ตุลาที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยของปีนี้กี่ปีอะ46ปีอะใช่ป่ะ แบบ <laughs> ยังไง ร้องไห้เลยเพราะยังเห็นเนี่ยประมาณ5นาทีที่เขาทั้งเผาทั้งแขวนคออะไรสนามหลวงเห็นหมดเลย สติแตกเลยล่ะ สติแตกเข้าไปสู่โหมดของ depression อะซึมเศร้า อยู่ตั้ง 6-7 เดือนทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นความทุกข์นะที่มันเสียบอกตั้งแต่ 14 ตุลาแล้วก็มาเจอเหตุการณ์ที่เนี่ยเหตุการณ์อันนี้เนี่ยโอ้ว้าวโอเคโอเคตรงนี้แหละฉันจะกลับไปอีกตรงนี้ฉันจะกลับไปถึงแม้มันหายไปแต่ฉันรู้แล้วฉันจะกลับไปอีกฉันรู้ฉันจะต้องกลับไปแล้วต้องกลับไปให้ได้ด้วย ต้องกลับไปให้ได้ด้วยนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแต่ว่าพอหลังจากที่มันกลับมาอย่างนี้นั่นแหละก็คือการ เปลี่ยนชีวิตเนี่ยของเรา